การแพทย์ญี่ปุ่นไม่ดีกว่าไทยหรอ มันหลายปัจจัยอ่ะ คือถ้าจะคลอดทั้งทีก็อยากจะคลอดกับหมอที่เขาแบบดูครรภ์เรามาตลอดแบบ 9 เดือน 10 เดือน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Japan Simple Life นะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยโนก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับเหตุผลที่ทำไมเนี่ยโนถึงอยากจะบินนะคะ กลับมาคลอดลูกที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะ เพราะว่าหลายท่านก็คงคิดว่าอ้าวอยู่ญี่ปุ่นมันก็แบบว่าน่าจะดีแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ น่าจะมีหลายๆท่านเนี่ยสงสัยหรือว่าบางท่านที่แบบว่าเพิ่งแต่งงานนะคะกับสามีญี่ปุ่นแล้วก็ย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะแบบกำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะคลอดลูกที่ไหนอะไรยังไงดีนะคะ อันนี้จริงๆมันก็เป็นแค่ความคิดของตัวโนเองนะคะ แถมยังไม่ได้คลอดลูกอีกด้วยนะแบบยังท้องอยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเหมือนกับไม่ได้มีประสบการณ์มากมายเท่ากับคนที่เคยคลอดลูกแล้วทั้งที่ไทยแล้วก็ญี่ปุ่นแบบเปรียบเทียบได้เห็นได้ชัดอะไรขนาดนั้นโนก็หวังว่าถ้าสิ่งที่โนพูดไปนะคะ เหตุผลเนี่ยคือถ้ามันแบบว่าพอจะมีอะไรที่ช่วยให้คุณตัดสินใจนะคะ ว่าจะคลอดที่ไหนดีได้บ้างนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะคะ สำหรับโนนะคะ เหตุผลแรกเลยก็คือเรื่องการแพทย์นั่นเองค่ะ คืออย่างคนญี่ปุ่นหลายท่านที่พอรู้ว่าโนจะกลับมาคลอดลูกที่ไทยคำถามแรกของเขาก็คือ การแพทย์ญี่ปุ่นไม่ดีกว่าไทยหรอ โนก็เลยสวนกลับไปว่าเอาจริงๆนะคะ สำหรับโนเองคิดว่าการแพทย์ไทยดีกว่าญี่ปุ่นค่ะ ทุกคนก็คืออึ้งไปเลยหมายถึงคนญี่ปุ่นอะนะคือโนบอกว่าจริงๆญี่ปุ่นอะแบบ เทคโนโลยีนู่นนี่นั่นอาจจะแบบว่าไปไกลกว่าไทยแล้วแต่การแพทย์เนี่ยโนรู้สึกว่าที่ไทยมันแบบดีกว่าเยอะอะค่ะ คืออาจจะในแง่ของเรื่องภาษาด้วยแหละ เพราะวันก่อนโนก็เพิ่งคุยกับน้องที่เขาเรียนสัตวแพทย์นะคะ เขาเพิ่งจะย้ายไปเรียนอยู่ที่อาโอโมรินะคะเขาก็ตกใจบอกว่าเนี่ย พี่โนคือพวกเด็กๆอะปี 5 ปี 6 ที่เนี่ยแบบ paper อังกฤษอะไรเงี้ยเขาอ่านไม่ได้เลยอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาเรียนทุกอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดนะคะ ศัพท์เฉพาะต่างๆก็เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอะไรเงี้ย ซึ่งต่างจากการเรียนที่ไทยเขาบอกว่าที่ไทยส่วนใหญ่ก็คือ lecture sheet ต่างๆก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าตอนสอนก็จะสอนเป็นภาษาไทยอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นศัพท์เฉพาะศัพท์สากลเนี่ยเด็กนักเรียนไทยก็คือได้หมดนะ อันนี้ก็ในกรณีสัตวแพทย์เนาะ แต่โนคิดว่าในกรณีของหมอคนเนี่ยก็น่าจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่อะไรเงี้ย ด้วยความที่ญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยแข็งภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบเรื่อง paper อะไรต่างๆอะมันก็เสียเปรียบตรงเนี้ย คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ส่วนเหตุผลที่2เลยนะคะ ก็คือถ้าอยู่ตามเมืองใหญ่ๆอะค่ะ อาจจะโอเคที่จะโอเคแบบคลอดที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างของโนอะอยู่อิวาเตะนะคะ มันก็เป็นเขาเรียกไงต่างจังหวัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วโรงพยาบาลที่มันเอาจริงๆดีๆเลย มันก็กลายเป็นว่าเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ใกล้ที่สุดของโนคือมหาวิทยาลัยอิวาเตะ นะคะ ก็ขับรถไปกลับนะคะ 2 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ ซึ่งตอนที่โนรักษาบุตรยากก็รักษาที่เนี่ยแหละ แต่แบบคือจะให้ฝากครรภ์จะให้แบบถ้าเกิดจะคลอดขึ้นมาอย่างเงี้ย เราต้องเดินทาง1ชั่วโมงอ่ะ มันก็ไม่ไหวแม่เพื่อนๆ โนก็เลยแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้การแล้ว ถ้าเราจะคลอดที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยเป็นอีกเหตุผลนึงแหละ ที่เรื่องของการเดินทางที่มันแบบไม่สะดวกเท่าไหร่ ด้วยนะคะ โรงพยาบาลญี่ปุ่นนะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ คือเปิดแค่วันธรรมดานะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะคลอดลูกเสาร์อาทิตย์ขึ้นมาทำยังไงใช่ไหมคะ ก็คือมันก็จะมีโรงพยาบาลนะคะ เขาจะเหมือนกับเหมือนผัดกันเปิดไปแบบ ทีละอาทิตย์2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเหมือนกับขึ้นไว้ว่าเหมือนกับเสาร์อาทิตย์นี้นะ ถ้าแบบว่ามีเรื่องฉุกเฉินจริงๆ ก็คือให้มาที่โรงพยาบาลนี้ได้ อะไรแบบเนี้ย เสาร์อาทิตย์หน้าก็อาจจะเป็นอีกโรงพยาบาลนึง เขาก็จะเหมือนผัดกันไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเรา เกิดจะคลอดแบบวันเสาร์ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วไอ้วันนั้นที่จะคลอดแบบโรงพยาบาลที่เขารับฉุกเฉินดันแบบอยู่ไกลมากทำไงอ่ะ ก็ต้องแบบดิ้นรนไปอย่างเงี้ยหรอ มัน ก็เสี่ยงอะเนาะ แล้วสุดท้ายมันก็กลายเป็นว่าเราก็จะได้คลอดกับหมอที่เราอาจจะไม่เคยแบบรู้จักมาก่อน เพราะก็คือเป็นหมอฉุกเฉินของโรงพยาบาลที่ไหนสักแห่งหนึ่งอย่างงี้ใช่ไหมคะ หนูก็รู้สึกว่า <laughs> ไม่โอเคมั้งอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ มันไม่ใช่แค่แบบว่าเราไม่สบายเป็นหวัดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันหลายปัจจัยอ่ะ คือถ้าจะคลอดทั้งทีก็อยากจะคลอดกับหมอที่เขาแบบดูครรภ์เรามาตลอดแบบ9เดือน10เดือนใช่ไหมคะ หนูก็เลยบอกว่า ตายละวิธีนี้ก็คงจะไม่ work นะคะ โรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะว่าหมอญี่ปุ่นนะคะอย่างที่อาจจะเคยเล่าไปบ้างแล้วนะคะว่าเขาอะเน้นวิธีธรรมชาติมากตั้งแต่ทำบุตรยากแล้วก็คือแบบต้องทำวิธีธรรมชาติทุกอย่างให้เสร็จก่อนถึงจะยอมแบบไปขั้น step ถัดไปแบบว่าผสมเทียมทำเด็กหลอดแก้วอะไรเงี้ยโอ้โหคือแบบ นานอะแต่ละขั้นตอนนานคือไม่เหมือนไทยที่แบบอยู่ดีๆเราสามารถเดินดุ่มๆไปบอกอยากทำเด็กหลอดแก้วค่ะอยากทำลูกแฝดค่ะอย่างเงี้ยที่ไทยทำได้เนาะที่ญี่ปุ่นไม่ได้นะคะคือคนที่จะไปคลินิกบุตรยากเนี่ยก็คือจะต้องเป็นคนที่เขามีปัญหาจริงๆที่แบบมีลูกธรรมชาติไม่ได้จริงๆนะคะอ่ะโอเคอันนี้ไปนอกเรื่องมาแล้วก็กลับมาที่เรื่องเราก็คือว่าหมอญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเน้นคลอดธรรมชาติเท่านั้นนะคะใครที่อยากจะผ่าคลอดเนี่ยก็คือมันเป็นเคสที่แบบว่าอ่ะรกเกาะต่ำหรือแบบ สภาพร่างกายของคุณแม่ที่แบบว่า ไม่พร้อมอะค่ะไม่เอื้ออำนวยในการที่จะ ผ่าคลอดหรือว่าถึงวันจริงแล้วตัวลูกเขาเรียกไม่กลับหัวหรืออะไรใดๆที่มันแบบเป็นอุบัติเหตุที่แบบว่าคลอดธรรมชาติไม่ได้อะเขาถึงจะยอมผ่าคลอดให้เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าผ่าคลอดที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโอ้เรื่องใหญ่โตมโหฬารมากจริงๆนะคะโนอะเคยเล่าให้คนญี่ปุ่นฟังโอ้ที่ไทยนะมันเลือกได้ด้วยนะว่าถ้าเราไม่อยากจะไปนั่งปวดเจ็บท้องก็แบบสามารถเลือกผ่าได้เลือกได้ถึงขั้นแบบว่าเลิกเนาะวันดีที่คนไทยชอบแบบวันเวลานู่นนี่นั่นแบบแค่เราแบบเสียเงินon top เพิ่มไปเราก็สามารถที่จะแบบเลือกได้ทุกอย่างเลยคนญี่ปุ่นก็โอ้ Amazing Thailand นะคะจริงๆอะไรแบบนี้ นั่นแหละค่ะก็โนก็จริงๆก็ตั้งใจอยากจะ คลอดธรรมชาติแหละไอ้จุดเนี้ยมันก็ไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่หรอกนะคะไม่ได้ซีเรียส คือว่าที่ญี่ปุ่นนะคะการที่จะคลอดลูกเนี่ยทางรัฐบาลเขาก็จะให้เงินสนับสนุนนะคะลูกหนึ่งคนเขาจะให้เงินนะคะในการคลอดลูกทั้งหมด42ใบนะคะหรือพูดง่ายๆก็คือ 420,000 เยนนะคะถ้าตีเป็นเงินไทยมันก็จะประมาณแสนกว่าบาทนิดๆถามว่าคลอดที่ไทยนี้แบบไปคลอดเอกชนก็คือสบายๆชิลๆถ้าคลอดรัฐบาลก็คือแบบว่าแบบได้เงินเหลือ ซึ่งเอาจริงๆตรงนี้นะคะก็คือไม่ว่าเราจะไปคลอดที่ไหนก็ตามนะคะเราก็คือสามารถเบิกได้เต็มจำนวนเลยนะคะแต่ว่าจะเบิกได้แค่ 400,000 เยนเท่านั้นนะคะอีก 20,000 เยนเนี่ยเหมือนเขาเป็นแบบว่า ค่าเขาเรียกบำรุงองค์การแพทย์ของญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่จะมาคลอดต่างประเทศเนาะเขาก็จะให้แค่ 400,000 เท่านั้นก็โดนหักไป 20,000 เยนก็คือ 6,000 กว่าบาทซึ่งบอก ไม่เป็นไร คือแบบ คือ 400,000 มันก็แบบค่อนข้างใหญ่หนูก็เลยมองว่ามันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ดีเพราะว่าถ้าคลอดที่ญี่ปุ่นนะคะ แค่ 420,000 อ่ะบางที่ไม่พอนะส่วนใหญ่ก็คือจะต้องแบบว่าจ่ายเงินเพิ่มเองอะค่ะอย่างน้อยอีกสัก 200,000 หรือ 300,000 เยนอะไรแบบเนี้ยนะคะยิ่งถ้าแบบว่าผ่าคลอดเนี่ยก็คือยิ่งเรื่องใหญ่เข้าไปอีกก็คือแพงขึ้นไปอีกอะไรแบบเนี้ยส่วนที่ไทยก็คือคิดว่า 400,000 น่าจะแทบจะไม่ต้องออกอะไรเองแล้วมั้งเนาะหรือว่าต่อให้สมมติไปคลอดโรงพยาบาลเอกชนแพงๆก็ อาจจะมีเสียเพิ่มอีกนิดหน่อยแต่ก็น่าจะไม่ถึงขั้นแบบญี่ปุ่นนะคะ เหตุผลถัดมานะคะ โดยปกติเนี่ยคนญี่ปุ่นเองอะค่ะ คือคนไหนที่สตรองมากเขาก็อาจจะแบบว่าเลี้ยงลูกคนเดียว แต่ถ้าคนไหนที่เขาแบบว่าเหมือนกับมีพ่อแม่นะคะ ที่พึ่งพาได้ทั้งพ่อแม่ตัวเอง แล้วก็พ่อแม่สามีเนี่ยเขาก็จะพึ่งพานะคะ แล้วอย่างของโนก็คือแม่โนเองนะคะ เป็นคนญี่ปุ่นน่ะแหละ แต่ว่าคือเสียไปตั้งแต่โนแบบว่าเด็กๆแล้วเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นคนที่จะพึ่งพาได้นะคะ ก็จะมีแค่พ่อแม่สามี คือพ่อแม่สามีเนี่ยเขาก็ทำงานธุรกิจร้านดอกไม้นะคะ กับสามีโนเนี่ยแหละ มันก็เลยเป็นอะไรที่น่าจะแบบพึ่งพายาก แล้วส่วนคุณยายโนนะคะ คุณยายจุงโกะเขาก็อยู่โอซาก้าถามว่าพึ่งพาได้ไหมก็ได้แหละ แต่ว่าเขาอายุ 88 แล้วอะค่ะทุกคนก็เลยคิดว่าคือไม่น่าจะมีแบบพลังเยอะพอที่จะมาช่วยเลี้ยงเหลนอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าทางที่ดีที่สุดของเราก็คือกลับมาอ้อนคุณพ่อกุ๊กไก่นะคะ แล้วก็คุณย่าของโน ซึ่งก็เพิ่ง 80 ต้นๆเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะกลับมาที่ไทยเนี่ยมันก็เป็นอีก หนทางหนึ่งนะคะ ที่เราจะมาหาคนช่วยดูแลลูกเรานะคะ ซึ่งจริงๆโนก็แพลนว่าจะอยู่เมืองไทยนะคะ หลังคลอดแค่ 3 เดือนเท่านั้นนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะบินกลับไป เพราะว่ามันก็จะเชื่อมมาอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ตอนนี้กำหนดคลอดของลูกโนก็คือ 3 กุมภาพันธ์นะคะ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปแรกๆเนาะ ซึ่ง 3 กุมภาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ร้านดอกไม้อะไม่ค่อยยุ่งก็จริงนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะ พอเข้าเดือนมีนาคมนะคะ ยาวไปจนถึง กลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยค่ะ คือร้านดอกไม้ญี่ปุ่นเนี่ยมีอีเวนต์เยอะมากนะคะ ตั้งแต่แบบว่าคณะพิธีเรียนจบนะคะ มีนาแล้วก็ย้ายงานต่างๆนะคะ แล้วก็งานเกษียณเอยอะไรเอยจนเมษาก็คือพิธีเริ่มการศึกษาใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบว่าพวกพิธีรับเข้าพนักงานใหม่ เยอะอะ อีเวนต์เยอะมาก แล้วก็ยันไปจนถึงพฤษภาก็อีเวนต์ใหญ่ๆก็คือเป็นวันแม่ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งคนญี่ปุ่นก็จะส่งดอกไม้กันเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเดือน 3 ถึงเดือน 5 เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ร้านดอกไม้คือแบบว่าวันหนึ่งแน่นอน 3-4 ชั่วโมงก็คือแบบโอเคแล้วอะไรเงี้ยโนก็เลยคิดว่าถ้าโนคลอดลูกตอนแบบกุมภาอย่างเงี้ยแล้วยังไงอะคือถ้าสมมติลูกร้องตอนกลางคืนแล้วโชเฮนอนไม่ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะโนก็รู้สึกว่าสงสารไม่อยากแบบว่าไปเพิ่มภาระให้กับสามีโนก็เลยรู้สึกว่าการที่ คลอดที่ไทยอยู่ที่ไทยไปก่อนจนถึงแบบว่าปลายพฤษภาก็จะลูกก็ครบ3เดือนพอดีเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบช่วงจังหวะนะคะที่แบบว่ากำลัง พอเหมาะพอดีนะคะ มันก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่โนเนี่ยกลับมาคลอดลูกที่ไทยเนาะ แล้วก็เหตุผลสุดท้ายเลยนะคะ ก็อย่างที่หลายๆท่านน่าจะทราบดีว่าโนเนี่ยเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะคะ ก็มี2สัญชาติมาตั้งแต่โดยกำเนิดนะคะ แต่ว่าตอนอายุ 20 ปีเนี่ยโนก็มีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องเลือกสัญชาตินะคะ ตามกฎหมายของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโนก็คิดหนักมากนะ เพราะว่าโนเองอยู่ที่ไทยมาตั้งแต่เกิดนะคะ โตก็โตที่นี่เป็นหลักมา 25 ปีอะไรเงี้ย จริงๆถ้าเป็นไปได้ก็คิดว่าเลือกสัญชาติไทยก็อาจจะดีกว่าใช่ไหมคะ แต่ว่าโนเนี่ยเป็นลูกหลานคนเดียวนะคะ ของฝั่งทางบ้านญี่ปุ่นนะคะ มันก็จะมีพวกเรื่องเกี่ยวกับมรดกนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาเป็นว่ามีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องเลือกเป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ไปโดยปริยายเนาะตัวโนเอง แล้วก็ไม่คิดว่าหลังจากนั้น 5 ปีถัดไปจะมาเจอกับสามีญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าโนกับโชเฮเนี่ยก็คือแต่งงานกันในฐานะคนญี่ปุ่นด้วยกันเองนะคะ เพราะฉะนั้นลูกที่จะเกิดมานะคะ ไม่ว่าจะเกิดที่ ประเทศไทยหรือประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะได้เพียงแค่สัญชาติเดียวก็คือเป็นสัญชาติญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ ไม่ได้สัญชาติไทยเนาะ เพราะว่าที่ไทยเนี่ยเขาไม่ได้ให้สัญชาติตามหลัก ดินแดนนะคะ เหมือนประเทศอเมริกาอย่างเงี้ย คือเขาให้ใช่ไหมคะ ส่วนที่ไทยเนี่ย คือถ้าให้เขาก็จะต้องแบบมีเงื่อนไขอีกอะค่ะ ว่าจะต้องเป็นคนญี่ปุ่นที่มาอยู่อาศัยที่ไทยแบบกี่ปีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งโนเองก็คือเอาเป็นว่าอ่านตามข้อกฎหมายแล้วไม่เข้าข่ายนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ต่อให้ลูกเนี่ย เป็นสัญชาติญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าในใบเกิดเนี่ยมีเขียนไว้ว่าเกิดที่กรุงเทพประเทศไทยนะคะ สักเล็กน้อยก็น่าจะดีเนาะ อันนี้ เป็นอาจจะเป็นเหตุผลที่ไร้สาระไปหน่อยเนาะ คืออย่างน้อยก็อยากให้แบบมีอะไรที่แบบเกี่ยวกับไทยบ้างนะคะ ส่วนภาษาก็แน่นอนอยู่แล้ว ก็คงจะสอนทั้งไทยญี่ปุ่นอังกฤษ อะไรก็ว่าไปนะ แล้วก็จากที่โนเนี่ยเคยอ่านจากคอมเมนต์นะคะของ เพื่อนๆนะคะในเพจที่โนเคยแบบว่า หาข้อมูลเกี่ยวกับตอนที่จะกลับไทยนู่นนี่นั่นนะหลายท่านเนี่ยที่เคยคลอดที่ญี่ปุ่นนะเขาก็บอกกันว่าดีแล้วที่ อยากจะกลับมาคลอดที่ไทยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นที่เขาคลอดญี่ปุ่น นั่นแหละค่ะ มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่โนบอกไปแล้วด้วย หรือว่าพวกเรื่องแบบ พยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่ได้ว่าแบบดูแลดีเหมือนบ้านเราอะไรแบบนี้นะ นั่นแหละมันก็เป็นเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล ในการที่จะเผื่อ ท่านที่กำลังแบบคิดตัดสินใจเอาไงดีนะนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีเหตุผลประมาณนี้แหละ ที่แบบว่าข้อที่ไทยหรือข้อที่ญี่ปุ่นดีอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าเคยมีประสบการณ์ข้อทั้งสองประเทศแล้วนะ แล้วก็แบบรู้สึกว่าที่ไหนมันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงเนี่ย ก็มาแชร์กันได้นะคะ แล้วก็โนเองก็คิดว่า ก็คงไม่มีโอกาสที่จะไปคลอดที่ญี่ปุ่นเนอะ นั่นแหละค่ะก็คงต้องอาศัยนะคะแบบว่า ความคิดเห็นนะคะหรือประสบการณ์จากเพื่อนๆนะคะลูกเพจเนี่ยมาช่วยแบบว่าคอมเมนต์เผื่อแบบว่าให้เป็นสิ่งที่ประกอบการตัดสินใจของท่านอื่นๆเนาะเพราะว่าของโนเนี่ยตัดสินใจอะไรไม่ได้แล้วนะตอนนี้ก็คือบินมาอยู่ประเทศไทยแล้วนะคะก็ยังไงเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามนะคะคลิปของน้อง NS น้อยต่อไปด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ยังไงฝากติดตาม NS น้อยไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย